สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้รายการช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคต้นบล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์ พิมพ์พระประธาน เนื้อปูนเปลือกหอย ผสมคลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัตมัง ผงอิติเจ ผงตรีนิสิงเหนะครับ เป็นพระที่ผ่านการแช่น้ำมนต์ เป็นพระที่ดูแล้วคลาสสิกและสวยงามในเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ ในองค์พระคาถาชินบัญชร ที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้รจนาขึ้น เป็นบทขัดณเบื้องต้นว่า บุตกาโมระเพปุตตัง ธนกาโมระเพทนัง อธิกาเยกายยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสวรรโน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ขอจงมาคุ้มครองเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ด้วยอานุภาพของมวลเทวดาใน แปดหมื่น โลกธาตุแสนโกฏจักรวาล จงมาปกป้องคุ้มครองให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจงสำเร็จ ต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นจงสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ที่เรียกว่าองค์แช่น้ำมนต์นะครับ เพื่อนๆดูนะครับในร่องรอย ร่องรอยการบุบสลาย ร่องรอยของการแตกแยก หลุมเล็กหลุมน้อยผุดขึ้นทั่วองค์พระเลยนะครับ ในตำนานได้กล่าวไว้ในปีหนึ่ง หลังปีเจ้าประคุณสมเด็จท่านได้มรณภาพไปหนึ่งปี คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ หก พระนครเกิดอหิวาตกโรคขึ้นนะครับ เพียงว่าโรคร้ายมีพิษร้ายเพียงดังว่าพิษงูนะครับ อหิวาตกโรคแปลว่าเช่นนั้น อหิแปลว่างูเห่าราคะก็คือ โรคพยาบาทเบียดเบียน สนธิเข้ากันก็เป็นอหิวาตกโรค โรคที่มีพิษร้ายเพียงดังว่าพิษแห่งงู ถ้าจะเปรียบกับปัจจุบันนี้ก็คงจะเป็นโรคโควิดแหละครับ คงไม่เกินจริง ถ้าจะเปรียบเป็น โรคปัจจุบันนี้ คือในช่วงนั้นถ้าเป็นแล้วนี่ ถ้ารักษาทันก็หาย รักษาไม่ทันก็ อันตรายถึงชีวิตได้นะครับ อหิวาตกโรคในยุคนั้นนะครับ ผู้คนล้มตาย กันเป็นจำนวนมาก คืนหนึ่งชาวบ้านฝั่งธน ได้ฝันเห็นว่ามีพระแก่ๆ ห่มจีวรคร่ำคร่า มาเข้าฝัน ให้นำพระที่แจกไปนะมาฝนทำยามาแช่น้ำดื่มกินชโลมร่างกายจะได้หายจาก อหิวาตกโรค เมื่อตื่นขึ้นมาก็พิจารณาใคร่ครวญคุยกัน สองผัวเมียว่าความฝันที่ เห็นเมื่อคืนเป็นใครกันหนอ พิจารณาไปพิจารณามาใคร่ครวญไปใคร่ครวญมา ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าหน้าตาเหมือน เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี แล้วท่านคราวหนึ่งท่านก็มาบิณฑบาตท่านก็เลยให้พระไว้ ต้องเป็นเจ้าพระคุณสมเด็จแน่ๆ ก็เลย อาราธนา นำพระสมเด็จที่ท่านให้ไปมาแช่น้ำ แช่น้ำทำน้ำมนต์ดื่มกิน จึงเป็นที่มาของพระแช่น้ำมนต์นะครับ เรื่องก็กระฉ่อนไปทั่วพระนคร ผู้คนก็ทำ ใครก็ทำตาม ใครที่มีพระที่เจ้าพระคุณท่านให้ไปก็เอามาทำตาม ใครไม่มีก็สรรหามาในยุคนั้นเพื่อที่จะได้พระเจ้าพระคุณสมเด็จมา บางก็มาแช่น้ำ บางครั้งก็แช่นาน บางครั้งก็แช่เฉพาะ การที่จะทำยา แต่องค์นี้ผ่านการแช่น้ำมานานพอสมควรนะครับ เราก็จะเห็นการบุบสลาย การยุบการแยกการหด ตัวค่อนข้างจะมีเยอะ องค์นี้มีเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำอยู่ สองสาม เม็ดนะครับเพื่อนๆ มีเม็ดเหล็กไหลอยู่ไผ่ดำ สามเม็ดนะครับ เรียกว่าเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ ซึ่งเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ บางองค์ก็จะมี เหล็กไหลเงินยวง เหล็กน้ำพีเพชรหน้าทั่ง เหล็กไหลจากเมืองบางบท หรือเหล็กไหลที่เราเรียกว่าเม็ดข้าวตอกพระร่วง ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเวลาปลุกเสกพระท่านจะนำวัตถุมงคล แร่ธาตุกายสิทธิ์เหล่านี้มาเป็นส่วนผสมนะครับ องค์นี้มีนะครับเพื่อนๆมี สองถึงสาม เม็ดนะครับ ที่เราเห็นเป็นลักษณะสีเหลืองนะครับเหลืองอมอมแดงนิดๆนะครับ อย่างเงี้ย พื้นผิวอย่างเงี้ยเกิดจากคราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนื่องจากว่ายุคต้นเนี่ยยังยังไม่มีน้ำมันตังอิ้วเข้ามา เจ้าประคุณท่านก็จะใช้น้ำอ้อยเคี่ยว หรืออาจจะเป็นน้ำผึ้ง ยางจิกยางรังยางนายางชันเรือ ก็จะมาผสมกับมวลสารเพื่อให้มวลสารนี้ได้หนึกนุ่มแน่นแกร่งไม่แตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับ เพราะพระในยุคต้น มักจะแตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับ ถ้าแตกก็แตกหักก็หักไปเลย เจ้าประคุณสมเด็จก็หาทุกวิธีทางที่จะ มีตัวมาประสานมาเชื่อม เพื่อไม่ให้มวลสารของพระแตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับ เราจะเห็นว่าข้างบนนี้ก็แตกหักนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่เราเห็นข้างบนนี้นะครับ แตกหักไปตั้งแต่สมัยเริ่มแรกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ เรียกว่าพิมพ์พระประธานบล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ ถ้าเรา นึกภาพองค์เจ้าคุณเที่ยงนะครับซึ่งเป็นพระสมเด็จองค์ครู องค์เทพองค์ดาราเลยทีเดียวให้เราได้ศึกษานะครับ แต่ก่อนนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนเนี่ยพวกฝ่ายฝ่ายพาณิชย์ฝ่ายพ่อค้าพระหรือฝ่ายเซียนเนี่ยเขา เขาไม่ค่อยมองเขาไม่ค่อย สัมผัสเขาไม่ค่อย นำมาลงหนังสือ กันเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆด้วยเหตุผลอันใดก็ไม่ทราบได้นะครับ เขาจะเล่นมองหาเช่าหากันเฉพาะองค์หลวงวิจารณ์เจรไนยเท่านั้นองค์หลวงวิจิตรนฤมลหลวงสิทธิการโยธารักษ์ที่เป็นบล็อกพิมพ์ท่านน่ะ ท่านก็เป็นช่างหลวงเหมือนกันนะครับแต่ผู้คนไม่ค่อย ไม่ค่อยมองหาไม่ค่อยเช่าหากัน อันนั้นมองในมุมของพวกฝ่ายพ่อค้าฝ่ายพาณิชย์นะครับ เขาเขาอาจจะเล่นไปตามความงาม พุทธศิลปะอ่อนช้อย ก็ว่าไปนะครับแต่องค์หลวงสิทธิ์เนี่ยเขาจะมองและเช่าหาและสัมผัสเปลี่ยนกันในกลุ่มของ ชาวบ้านธรรมดาธรรมดานะครับ ถึงแม้ว่าในสังคมโซเชียลในสังคมของการตลาดการปล่อยพระให้เช่าพระเขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมองหาไม่ค่อยเช่าหาองค์หลวงสิทธิ์ ครับจะมีมาเมื่อสิบกว่าปีให้หลังมานี้ครับหลังจาก องค์เจ้าคุณเที่ยงได้ ได้ออกมาให้พวกเราได้ยมโฉมกันผู้คนฝ่ายพาณิชย์ก็จับจ้องมองหาเช่าหาขององค์หลวงศิษย์กันแต่ก็ไม่ทันแล้วครับหมดไปแล้วหมดไปตั้งนานแล้วนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆเวลาใครมีสมเด็จวัดระฆังองค์หลวงสิทธิการโยธารักษ์เนี่ยไม่ต้องปล่อยให้ใครนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นิมนต์อาราธนาท่านขึ้นคอเลยนะครับพุทธคุณนี้สุดที่จะคานานับนะครับท่านอัญเชิญ เทวดา ใน แปดหมื่น โลกธาตุแสนโกฏจักรวาลเรียกว่าเทวดาชกามาพจรทั้งหกชั้นนะครับ มีเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาเทวดาชั้นดาวดึงส์เทวดาชั้นยามาเทวดาชั้นดุสิตเทวดาชั้นนิมมานรตีเทวดาชั้นปรนิมมิตสวัตตี มา มารวม เรียกว่าใน แปดหมื่น โลกธาตุแสนโกฏจักรวาลนี่อัญเชิญทวยเทพมา มาคุ้มครองเลยทีเดียวสมเด็จวัดระฆังทุกบล็อกพิมพ์เหมือนกันอานิสงส์เหมือนกัน เพื่อนๆเห็นเจ้าบุคคุณท่านนั่งบริกรรมคาถา ถือรูปประคำ บนธรรมาสน์ที่เราเห็นในรูปกันค่อนข้างจะ เยอะแยะแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับ เสด็จพ่อหลวงรอห้าเคยถาม เจ้าพระคุณสมเด็จว่าพระคุณเจ้าใช้คาถาหมดไหน สวดเสก ปลุกเสก สมเด็จวัดระฆังจึงได้ศักดิ์สิทธิ์ขลังยิ่งนัก เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็บอกว่าใช้คาถาชินบัญชร ที่พ่อใหญ่มหาได้ยกขึ้นมาณเบื้องต้นว่ายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มีท้าวเวสสุวรรณหนึ่งในจตุรบาลหนึ่งในจตุโลกบาล ที่มาคุ้มครอง นะครับ แล้วก็เทวานังปิยตังสุตวา ใครก็ตามที่ได้สวดได้สาธยายได้บริกรรมคาถานี้ย่อมเป็นที่รักของเทวดาทั้งหลายเห็นไหมครับเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่สวด คาถาชินบัญชรเนี่ยพวกเราชาวบ้านธรรมดานี่แหละครับก็จะเป็นเทวานังปิยตังสุตวา เทวดาท่านจะรักใคร่นะครับเทวดาในที่นี้หมายถึงเทวดาใน แปดหมื่น โลกธาตุแสนโกฏจักรวาลเลยทีเดียว โดยเฉพาะสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเทวดาชั้นแรกเลยนะครับ จาตุมมหาราชิกาเนี่ย ลงมาอภิบาลปกป้องคุ้มครอง นะครับ พวกเราคนที่มีสมเด็จวัดระฆังนะครับ ท่านได้กล่าวไว้ว่าทางด้านทิศเหนือนี่นะครับ จตุโลกบาลที่ท่านดูแล สมเด็จวัดระฆังเนี่ยจตุโลกบาลเนี่ยท่านเป็นจอมเทพ ทวยเทพผู้เป็นใหญ่ในเทวดาชั้นจตุโลกบาล หรือ เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกานะครับเพื่อนๆจตุแปลว่าสี่ ปาทะแปลว่ารักษาจตุโลกบาลรักษาโรคในทิศทั้งสี่ จตุรทิศ ใน พระสมเด็จวัดเรา หรือว่าสมเด็จที่เรามีเนี่ย ก็คือมีสีนี่แหละครับสีทิศนี่แหละครับเพื่อนๆเรียกว่าจตุคามคามะก็แปลว่าที่อยู่อาศัย จตุแปลว่าสี่จตุคามก็คือที่อยู่อาศัยมีสี่มุมสี่อย่างเรียกว่าจตุรทิศ ทิศเบื้องบนก็คือเนี่ยทิศเหนือนะครับมีท้าวเวสสุวรรณที่ปกครองพวกยักษ์เป็นผู้ดูแลนะครับเพื่อนๆทิศนี้นะครับส่วนทางด้านทิศตะวันออกก็มีท้าวทัตตรส ที่มี ลูกน้องบริวารทั้งสามตนก็คือคนทันวิทยาธรกุมพันธ์ ที่เป็นเจ้าผาเจ้าเขา เทวดาที่คุ้มครองเหล็กไหลในถ้ำ รุกขเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวดาเนี่ยพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีนี่แหละครับ เทวดาตนทัตตรสนี่นะครับเป็นผู้ปกครองทางด้านทิศตะวันออก ส่วนทางด้านทิศตะวันตกก็มีท้าววิรูปักษ์นะครับ ท้าววิรูปักษ์เนี่ยท่านก็จะปกครองพวกนาคพวกพญานาคนะครับ ส่วนทางด้านทิศ ใต้ก็จะมีท้าววิรูปักษ์นะครับที่ปกครองพวก พญาครุฑทั้งหลายนะครับดังนั้นเนี่ยสมเด็จวัดระฆังเนี่ย จตุรทิศทิศทั้งสี่เนี่ย อัญเชิญทวยเทพมาปกป้องคุ้มครองนะครับเพื่อนๆเราดูซุ้มระฆังสิครับนี่ ซุ้มระฆังนี่ได้สมมาตรทั้ง สองข้างเลยนะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะปูนเปลือกหอยนะครับ ปูนเปลือกหอยที่โดนแช่น้ำนาน เราจินตนาการเหมือนก้อนหินที่อยู่ริมตลิ่งนะครับ ถูกน้ำเซาะถูกน้ำแซะถูกน้ำกัดถูกน้ำกินบ่อยๆเขาก็จะเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูแล้วคลาสสิกนะครับ เกศเนี่ยอ่อนช้อยสะบัดพลิ้วจดที่ ซุ้มระฆังเลยนะครับเพื่อนๆนี่ จดที่ซุ้มระฆังเลยนะครับพระพักเนี่ยเป็นลักษณะผลมะตูมนะครับ ไหลตกทั้งสองข้างนะครับไหลซอกรักแร้ทางด้าน ฝ่ามือเราซ้ายของพระจะยกตัวสูงขึ้นนะครับเพื่อนๆวางไว้ที่หน้าตักเห็นไหมครับนี่ ปลายพระบาทนี่ก็จะตรงกับมุมแขนนี้นะครับ เราก็จะเห็นนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เส้นนิสีตนะเส้นผ้าทิพย์นี่เลือนลางเห็นไหมครับ สวยงามตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็น เป็นไงครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ เราเห็น ฐานสิงห์ เป็นลักษณะโครงฝาเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เรายังเห็นเส้นผ้าทิพย์อยู่นะครับเนี่ยเส้นผ้าทิพย์เลือนลาง แล้วก็ฐานหมอนรองสิงห์เป็นไงครับนี่ ฐานหมอนรองสิงห์นี่คมชัดลึกนะครับ เป็นความงามที่เป็นคลาสสิกมากนะครับองค์นี้ ร้อยเจ็ดสิบปีก็ก็ควรจะเป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆร้อยห้าสิบปีร้อยหกสิบปีร้อยเจ็ดสิบปีโดยประมาณนะครับ สวยงามคลาสสิกนะครับ ขออาราธนาอนุญาตให้เพื่อนๆได้ สัมผัสด้านหลังท่านนะครับเป็นเช่นไรนะครับ ด้านหลังท่านจะสวยงามเหมือนด้านหน้าหรือเปล่านะครับนี่ นี่คือด้านหลังนะครับเพื่อนๆด้านหลังของท่านนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นี่คือเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆขึ้นมาได้ยังไงนะครับ กลายเป็นหินไปแล้วนะครับเพื่อนๆมวลสารบางจุดเนี่ย นี่นะครับคือเป็นหินอ่อนเลยนะครับนี่นี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่ก็คือเม็ดพระธาตุอีกหนึ่งเม็ดนะครับ ที่พ่อใหญ่มหาชีนี้ แล้วก็เป็นหลุมเล็กหลุมน้อยเพื่อนๆจินตนาการเหมือน เหมือนผิวดวงจันทร์ไหมครับ เหมือนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนผิวดวงจันทร์มากเลยก็เกิดจากการแช่น้ำนะครับนี่แช่น้ำนำมาประพรมน้ำมนต์นะครับ ว่ากันว่าในยุคนั้นสมัยนั้นคู่คนล้มตายกันแทบทุกวันนะครับ เมื่อ ผลทำยาเอาไปแช่น้ำแล้วนี่ผู้คนก็หายจากโรคหา หายจากอหิวาตกโรคขึ้นอย่างฉับพลัน เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากนะครับในยุคนั้น เพื่อนๆดูด้านด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้างท่านจะไม่เป็นคมสันนะครับนี่มนทื่อเลยนะครับเนี่ย มนทื่อเลยนะครับทุกมุมทุกสี่มุมนะครับเนี่ย มนทื่อเลยนะครับ ขออนุญาตให้เพื่อนๆได้สัมผัสนะครับด้านข้างนะครับ เราดูด้านหน้าด้านหลังแล้วแล้วก็มาดูด้านข้างกันว่าท่านเป็นเช่นไรนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ด้านข้าง สวยงามนะครับด้านข้างนี่ มีรอยปีแยกนี่เห็นไหมครับนี่นี่คือเม็ด เรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับนี่คือเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับเพื่อนๆหนึ่งเม็ดนี่ สองเม็ดนะครับนี่ เราดูอีกด้านบนเป็นไงครับนี่ เห็นไหมครับลักษณะการปาดนี่ การปาดจากด้าน หน้าไปด้านหลังอย่างนี้นะครับ คือหักชำรุดไป นานแล้วนะครับนี่ก็เพื่อนๆดูนะครับนี่ก็เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ก็เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับเพื่อนๆ ก้อนนี้ใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆดูสิครับ เม็ดเม็ดเบ้อเร่อเลยนะครับเนี่ยเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับแปลกมหัศจรรย์นะครับ เนี่ยลักษณะชาวบ้านฝนไปทำยาบางส่วนนะครับเนี่ย แปลกมหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆนี่ มาเกิดขึ้นติดอยู่ตรงข้างเลยนะครับเนี่ย สวยงามมากนะครับคลาสสิกเลยทีเดียว องค์นี้เมื่อมีแร่ธาตุกายสิทธิ์ที่เป็นพวกเหล็กไหลไผ่ดำเพชรหน้าทั่งข้าวตอกพระร่วงเหล็กไหลเงินยวงเนี่ย นะครับ เราต้องอาราธนาท่าน ด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูว่าท่านจะดูติดหรือเปล่านะครับด้วยความเคารพนะครับเราศึกษายังไงเราก็สะสมตามนั้นนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับเราลองมาศึกษาไปพร้อมกันนะครับ เราดูถึงแม้มีเล็กน้อยเท่ากับปลายเข็มก็ถือว่าดูดแม่เหล็กติดนะครับ เราดูบนดูล่างนะครับ ถ้าไม่อยู่ข้างบนก็อยู่ด้านล่างเราดูเราดูทุกมุมนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเนี่ยท่านมาค่อยๆนะครับมาแบบชะมดชะม้อยนะครับ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แปลกประหลาดมากเลยนะครับ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆดูรอบที่สามนะครับ เห็นไหมครับท่านก็มาโน้มเอียงมาแบบพองามนะครับ ไม่ถึงกับกระโดด กระโดดใส่แต่ว่าท่านก็มาแบบแบบพองามนะครับ มาแบบ พองามนะครับมาแบบอ่อนช้อยชะมดชะม้อยนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆดูแล้วองค์นี้ เรียกว่า เป็นพระยุคต้นนะครับบล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับองค์นี้ เนี่ยคลาสสิกคือนี่แหละครับเพื่อนๆ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ นี่ก็เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับเนี่ย สวยงามนะครับเพื่อนๆ แปลกมหัศจรรย์นะครับด้านหลังก็มีนะครับเนี่ยเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ เม็ดพระธาตุนะครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ยดูด้านหลังนะครับ เหมือนผิวดวงจันทร์เลย งดงามและคลาสสิกมากนะครับองค์นี้เพื่อนๆดูสิครับ เพื่อนๆดูแล้ว ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ยุคต้นๆเลยนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีในท่านอัญเชิญทวยเทพ เทวดาในแปดหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาล มาปกป้องคุ้มครององค์สมเด็จวัดระฆังทุกองค์นะครับเพื่อนๆท่านปลุกเสกบล็อกพิมพ์ท่านจะเปิดเนตรก่อนทุกบล็อกพิมพ์แล้วท่านก็จะ แผ่เมตตาอธิษฐานจิตที่มวลสารก่อนที่จะลงบล็อกพิมพ์นะครับ เพื่อนๆมีแล้วก็ขอให้สวดคาถาชินบัญชรเช้าเย็นนะครับสวดตอนเช้าก็ได้ตอนเย็นก็ได้เท่าที่เรามีเวลานะครับ เป็นการอัญเชิญเทวดาทวยเทพมาปกป้องคุ้มครองตัวเราด้วยนะครับ เพื่อนๆมีก็ขอให้รักษาไว้ให้ดีนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ขอยุติการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าก็จะได้ออกมานำเสนอแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดนะครับขอบคุณครับ